จัดแถวพี่จัดแถวเลยตอนนี้
พร้อมยังจะบอกสภาว่าให้เรียกไปคุยตาม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อไม่คุยคุยคุยก่อนคุยก่อนคุยนี่ก่อนไปถึงคุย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 กดก่อน
เราไปคุยกัน
พี่อาร์ตี้ฝั่งหมีแต่หุ้ง เขาเขาเขาพร้อมฟังกดแล้วนะคะพร้อมฟังกดแล้ว
เจยังไม่มาใช่ไหม
ยังครับยังไม่มา
เดี๋ยวให้ยืนเลือกบอกนะพี่มา
ทะเบียนถูกกระจกยังไม่มาใช่ป่ะที่บอกพี่เมื่อกี้
เมื่อกี้ทะเบียนบอกว่าหมีแต่หุ้งครับ
มามา
ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นน่ะ
ถูกกระจกเขามีสิบเอ็ดคนอยู่แล้วเขาพร้อมแล้วนี่ ที่ทะเบียนบอกว่าอีกคนนึงก็คือหมีแต่หุ้งครับ
ตอนแรกเลยอ่ะทะเบียนพูดถูกกระจก
อันอันนี้รอใครหรือเปล่าคะ
ให้สุดก่อนนะ
รอคนหนึ่งครับ
โอเคครับ
ไม่ใช่
ขอโทษครับ
โอเคพี่จะได้บอกเขาเมื่อกี้พี่ไปบอกเขาว่ามีคนมาเพิ่ม
อ๋อ
รอคนนึงครับรอคนนึงพี่อาร์ตี้ถูกกระจกเขารอคนนึง
ใช่ เขารอเหรอเมื่อกี้ทะเบียนบอกมาผิดอ่ะแต่พี่ส่งเขาก่อน
พี่เหยียบขวาไปหน่อยดิ
อ่ะถูกถูกกระจกครับเมื่อกี้ที่บอกไปอ่ะคือคือน้องข้างล่างเขาบอกมาผิดอ่ะอันนี้ได้ติดต่อกับตัวเขาเองแล้วใช่ไหมเขากำลังมาใช่ไหมครับ
มาแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้ต่อแถวโอ้ต่อหลัง
ทะเบียนเดี๋ยวถูกกระจกมาเพิ่มนะอีกคนนึง
อย่าดุได้โมย
โอเคครับแต่มีแต่หุ้งเขาบอกทะเบียนว่าไม่แน่ใจว่าคนจะมาทันไหมอ่ะ
แถวตก
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต
อ่ะคือคือเดี๋ยวหนูเตรียมไอ้นี่เลย
จาน
พูดกดเลย
ตอนถอยไปคุยแผนก็เดินกลับนะ
ซ้ายขวา
กลับอ่ะ
ทำไมแถวเรา
นนนนฮัลโหลครับดูโดนได้ยินหรือเปล่าครับ
ได้ยินครับ
โรเรครับ โอเคครับต่อไปเราจะมาฟังตรวจอดีตาแล้วนะครับ
โอ้โหจะรู้เรื่องไหมในวันเนี้ย
อ้าว
ไม่ไม่หลับมันแค่เคิร์มันแค่เคิร์
ขอขออนุญาตให้ ขออนุญาตให้ทุกคนถอดรองเท้าโทรสองทีครับ ใครที่ไม่ได้ใส่รองเท้าดำที่เรากำหนดกรุณาถอดด้วยนะครับ ดูดิ ห้ามใส่แฟชั่นที่ตดใช้นะครับ ต่อไปกฎการขึ้นขอบนะครับก็คือไม่อนุญาตให้ ทุกคนขึ้นไปบนขอบไม่ว่าจะเป็น ชุบเพื่อนหรือปั๊มเพลนะครับถ้าไม่ได้ตั้งใจขึ้นก็ให้รีบลงมาครับ ห้ามอุ้มศพตีนะครับ หรือแบบไม่ว่าจะตีด้วยอาวุธหรือต่อย ห้ามกด X เพื่อสลับอาวุธ จบแล้วไม่ต้องดุ้มศพเพื่อนนะครับ
ชูกระจกกับมีแต่หุ้งมาแล้วครับ
เดี๋ยวทางเราจะทำการชุบเดง ตอนนี้ปุ่ม
ให้ขึ้นมาเลยครับ
ย้ายจากปุ่ม
พี่ทะเบียน
G เป็นปุ่ม K หวังว่าจะไม่มีคนจดปล้นกันนะครับ ถ้าตัวบั๊กระหว่างไฟก็ให้ยกมือแล้วก็วิ่งดอกมาครับ
ฮัลโหลค่ะ อันตรงนี้เช็คเช็ค bug กันเลยครับ พี่สองคนเช็คเช็ค bug กันเลยครับ เดี๋ยวให้พี่แขกฮิวเช็คเช็คกันเลยครับ เลือดลดไหมครับ
ลดเลยครับลดแล้วลดแล้ว
โอเคลดเหมือนกันเอ้ยผมไม่เหมือนผมไม่ลดวะดูไม่ทัน โอเคลดแล้วครับ
โอเคครับ เข้าไปรวมกับเพื่อนเลยครับ เดี๋ยวให้นายกฮิวให้ พี่แขกครับฮิวแม่คัน
กล้าถามเนาะ
พี่แขกพี่แขก
ได้อยู่แล้ว
สงสัยอะไร
ฮิวสองคนใช่ไหมครับ
อยู่ทั้งสนามเลย
โอเคค่ะ
แบบไปชุบชุบถอบแล้วแบบว่าเพื่อนที่ฟื้นขึ้นมาครับ อยู่บนขอบก็ขอให้รีบลงมานะคะ
ใช่ทุบขอบไม่ได้
ดมเลย
ถ้าไปชุบแถวถอบระวังตกแมปกันนะครับ ทุกทุกๆคน
โอเค ไม่มีใครสงสัยอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวทั้งสองฝั่งแยกไปที่ป้ายได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวรอดูสัญญาณมือครับ
ได้ดับทุบขอบ
บอกพร้อมบอกสภาข้างบน
เวทอะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับสภา
นี่ไง
ห้าพยัคฆ์กับม่วง
แล้ว
พี่เทนโดนหน่อยพี่เทน
ห้าพยัคฆ์
แล้วไอเวทอะไอเวทคนไหน
ไอใส่มุกหน้ากากปีศาจไง
ห้าพยัคฆ์กับม่วงลอยก็น่าดู
ยกมือแล้วนะ
ยกมือแล้ว
ยกมือแล้วนะครับ
ติ้งด้วยนะ
โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย
เตรียมพร้อม ยกแล้ว
อ่าดูกระดกพร้อมแล้วค่ะ
ตรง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 เหมือนเดิม
ดังนำไม่พร้อมครับ
เอ่อใช่เขาเข้าไม้เขาวิ่งตรงไหนเยอะเข้าตรงนั้นเลยนะไม้
ตอนจะแข่งเป็นทุกที
มีแต่หุ้งคนมาครบแล้วยังอ่ะ
ครบแล้วครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
มีแต่หุ้งพร้อมแล้วครับ
ตอนจะแข่งหูดับตลอดเลย
ได้ยิน
shouting ด้วยนะทุกคน shouting ด้วยนะทุกคน
เอ๊ะเอ๊ะดูดาดกพร้อมแล้วครับ
ไป
ตาม
มือลงแล้วนะ
ตามมาตาม
พี่แป้ง
วิ่งเขาไม่ออกนะ
มาแล้วมาแล้วกระจายนะ
อุ้ยถ้ามันมีขวานติดสตัน
กดตีไม่ออกเลยเมื่อกี้
ไม่มันเลยอ่ะมันกระตุกอ่ะ ค้าง
เองไปเองต้องไปแก้เน็ตแล้ว เองเล่นไม่ได้หรอกแบบเนี้ย
เออค้างอ่ะไม่หนุกเลยอ่ะ
ดูดูดูเลือดด้วยนะครับดูเลือดด้วยนะครับ
ยังยังไม่ได้ฮิวครับ
เน็ตเน็ต
พี่พี่บอกให้ปากเล่นแต่พี่ยังมาตีอยู่เลยผมโดนเพื่อนตีตายได้เนี่ย
หิวยังครับ
ฮิวแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูเลือดดูเลือดกันก่อนดูเลือดกันก่อน ดูเลือดกันก่อนครับ
มันมีตะโกนให้ปากเล่น
ดูเลือดกันก่อน
รีรีแล้วครับ
โอเค
พร้อมแล้วบอกนะ
รีรี
เมื่อกี้เห็นป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเองเดี๋ยวค่อยคุยต่อเอาโฟกัสแบบนี้กัน
คนครบไหมครับ มีใครตกแมปอะไรหรือเปล่า
ห้ามเลิกนะครับ
โอเคครับ
อะไรวะนั่นอ่ะ
มีพร้อมแล้วค่ะ
มีได้หุ้งพร้อมแล้วครับ
ไป
ตามมา
ตามมาตามมาเลย ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
กูจะ
ไปช่วยเพื่อนก่อน
กูจะตาย
อย่าสนใจ
คุณมา
หลังคนนึงข้างหลังคนนึง
เที่ยวไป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 เล่น
พี่ชายอย่าเพิ่งฆ่าผมผมต้องอยู่เป็นคนสุดท้าย
เชียร์ อุ้ยพี่ต้นน้ำขอบคุณสำหรับห้าร้อยบิตครับขอบคุณครับ Thank you
ไม้ออกไม้ออกไม้ออกตีออก
ผมต้องอยู่เป็นคนสุดท้าย
แปลงมา
ต้องก็ได้พี่พี่ซี
เอลเอลออกเอลออก
ไม่น่าจะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องชุบนะ
มานี่มานี่
ไม่ต้องรีนะไม่ต้องรีนะ
ไม่ต้องไม่ต้องรีนะพี่โอ้คุณโดนเพื่อนอดีเบ
รู้เลยว่าเขา เขาอาชีพว่า
พูดแทนอะฉึกชักอ๋อหรือยู
ชึกฉักครับชึกฉัก ย่า
พูดชัดไหม
พูดไม่พูดไม่ชัด แต่แต่ว่าฟังฟังรู้เรื่องอะ เพราะว่าฟังบ่อยแล้วหรือเปล่า แล้ว
นางทัวร์ดีมาแล้วนี่นาแล้วน่ะ
ไปดูสนามนู้นหรือเปล่าห้าพยัคฆ์กับ
เต็มเลย
ม่วงลอยอะค่ะ
พร้อมไหมเราเนี่ย
ใช่ใช่ผมไม่ได้
ชุบหันไปทางไหนครับเนี่ย
นี่นี่หันไปไม่
เอียงขวาหน่อยนึงเอียงขวาหน่อยนึง
อย่างนิดนึง
เสียงดังไม่ได้ครับ
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่เอามือลง
เดินนะ เดิน
ปากพยายามก่อกลุ่มกันเล่นนะครับ ชาร์ติ้งนะ ทุกคนพูดตลอดนะ พูดตลอด พูดอะไร พูดตลอด
เขาดันซ้ายดันซ้ายดันซ้ายหน่อยดันซ้ายหน่อยดันซ้ายครับ ดันซ้ายหน่อยครับ ดันซ้ายดันซ้าย
พูดตลอด
เขาเข้ามุมเข้าไปเลยนะเฮล
หน่วงวะ
ออกขวานิดนึงออกขวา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  ชนเลยชนเลย
กดเข้าไปเลยป่ะกดเข้าไปเลย
พูดตลอด
ชนเลย
พูดตลอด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 ครับข้างหลังซ้ายเยอะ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 ตลอดตลอดซ้ายเยอะ
ระวังระวังเพื่อนด้วยดูด้วย
โอ้โหเฮียเซ
สวย
กลับมาคบกันไว้กับ
ผมตาย
เพื่อนกลับมาคบกันเพื่อนกลับมาคบกัน
เพื่อนไหน
ดูดูตามหลุดเลยซีเลตามตัวหลุดเลย
ข้าพยักชุบด้วย
ชุบด้วยนะชุบด้วยนะ
ไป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 
ครบหน่อยพี่ครบหน่อยพี่ครบหน่อย
ร้อยดีเคเฮีย
เดี๋ยวอยู่พี่
สวย ขึ้น
ไว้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 
รีบดีต่อนะ
โอตีเล่นโอตีเล่นโอตีเล่นโอตีไปเล่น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 ทันพี่
เอ้า ปล่อยปล่อยก่อน
ไม่ตื่นเหรอพี่วิจิเดี๋ยวไปยืนให้นินทางขวาหน่อย
พี่มาชุบหน่อย
ใจเย็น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 
ตัวเดียวตัวเดียวค่อยๆเล่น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 ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้วค่อยๆเล่นไป
ใจเย็นเหลือคนสองคนเหลือคนสองคนเหลือสองคนเหลือสองคนใจเย็นเย็น
ไม้ออกให้ดูนะพี่ไม้ไปชุบ
พี่บ่าวไม่ปล่อยแล้วตี เฮ้ยเชยังอยู่ว่ะ ไอ้เลยดอกพี่เรียบร้อย
ไม่มีครับ
พลาดอะไรรีบแจ้งนะคะมีข้อผิดพลาดอะไรรีบแจ้งนะคะ
ไม่เกิดครับเพื่อนไม่เกิด
ไม่เกิดครับ
ใครจมดินมันอ่ะ
นบีถามหน่อยดิ
ยกจบ
คือนบีอะคลิกขวาแล้วกด spacebar เชิงอยู่กับปาก
ตอนแรกเรากลืนไม่ใช่เหรอ
ขอโทษนะครับทุกคน
ตอนแรกเออเรากลืนแล้วนะ
ตีกันเองครับหลักๆ
อ่าใครเอาเพลงไหม
ไม่เกิดนะครับ
ยังไม่ได้ตีเลย
ปั๊มโกมุไม่ขึ้นเมื่อกี้
เอาเพลงแล้วก็
พี่บ่าวตอนปั๊มปล่อยกดปล่อยเลยก็ได้
เงาก่อน
มันมันกดปล่อยแล้วมันไม่ไม่ไม่นั่นไงที่กดลง
ประจำที่แล้ว
ได้แล้วครับ
อีโมปะเนี่ย
ไม่ไม่ต้องเม้มครับไม่ต้องเม้ม
เมื่อกี้แบบเงียบกริบของจริง เงียบกริบแบบทุกคนแม่งเม้มกันหมดอะเงียบกันหมด
เราก็บอกโค้โค้อยู่
ไม่ได้เว็บเลยแต่ไม่รู้จะพูดเลย
หน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เฮ้ยแต่ตอนแรกเรา
ผมโดนอีโมได้ไง
ตอนแรกเราโคตรกลืนเลยนะก็ว่า
วะ
ใช่ไหมโดนอีโมได้ไงทั้งที่เราคลิกขวาแล้วก็รอแบบ
พี่ก็โดนเหมือนกัน
เมื่อกี้
ผมงงเลย ผมงงเลย
ศพตีเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ใหม่ได้ครับเอาใหม่ได้
ให้เสียงด้วยให้เสียงด้วย
มีอะไรให้รีบแจ้งสภานะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมห้าพยัคฆ์พร้อมครับ
เอห้าพยัคฆ์พร้อม
ทำเหมือนเดิมเลยครับ แต่ถ้าเข้ามุมอีกปิดมุมเลย
อย่ากระจายนะครับ ดูดูเพื่อนด้วย
ธันวาเดินนำถ้าเกิดว่าเขาเข้ามุมอีกก็คือปิดมุมเลยนะ
ตายแล้วก็สั่งเพื่อนได้นะ ตายแล้วก็สั่งเพื่อนเลย ถ้าตายแล้วเห็นภาพรวมอ่ะ
ใช่ใช่ไม่ต้องเข้าไปมุมอะคือ ถ้าเขาไปมุมแล้วเรา
ไม่แล้วคือคือแบบถ้าเขาชุบแบบสั่งดันได้เลยนะครับ ถ้าเขาชุบฟรีอ่ะ
โอเคโอเค
มุมเลย
shouting นะครับ shouting เลย shouting แล้วพูดตลอดนะครับ แบบไม่ต้องเว้ม
ไปครับไปไปเดินเดินเดิน อย่าแตะครับไม่ต้องวิ่ง บอกว่าเดิน
ชนชนครับหน้าชนไปเลย
ไปชนเลยชน
หน่อยกรุ๊มหน่อย
ชนเลยชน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 
มาซ้ายไม่ต้องวิ่งขวาเยอะมาซ้าย มาซ้ายดิ
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
แม่ตายครับคุณแม่ตาย
ชุบหน่อยครบหน่อย
ครบเลย
ครบหน่อย
แบ็คตายนะ
เรียกชื่อ เรียกชื่อ
พี่ตาย
กันค่อยชุบกันค่อยชุบกัน
แบ็คตายแบ็คตาย
ชุบเยอะนะชุบเยอะ
โทษโทษโทษ
เล่นไม่เข้าเลยเล่นไม่เข้าเลยวันนี้ ดีกูดีโอ้ย
ส่วนมาก
ชุบตรงนี้ตรงนึงมีชุบตรงนี้คนนึง
บูทผมบูทผมบูทผม
หมดยัง
บูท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 
โอเคเดี๋ยวดูบูท
พอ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 
หมดไหมหมดไหมหมดไหมไม่ต้องชุบแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ อะไรที่ไม่ดีขอโทษนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอโทษนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอโทษนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อุ้ยตกแมปกันหรือเปล่านี่
ขอบคุณนะครับ
ทันว่ากูขอกูขอ
ขอบคุณค่ะ
ผมทำอะไร
เรียนเชิญถ่ายรูปกันที่หน้าสภานะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีอะไรผิดพลาดไหมคะมีอะไรผิดพลาดไหมคะ
ใช่ใช่กระจาย
มีอะไรผิดพลาดไหมคะ
ขอโทษนะคะ
ก็ปล่อยดิโน
ไม่มีมันมันทิ้งไม่ลงครับพี่
โอเค แล้วก็ขอขอเตือนอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ถ้าอุ้มอยู่ให้ปล่อยศพก่อนแล้วค่อยทำการตอบโต้นะครับ ทั้งสองทีมนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เตือนนะครับ เมื่อกี้มีเกินในการนี้ขึ้น
ใช่
เฮ้ยถ่ายรูปลงกันสี่แก๊งเหรอถ่ายรูปลง
นัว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 
ไอ้มาที่ไอ้ลุงมันบังหน้าว่ะ
แล้วนานางนอน
ขออนุญาตนอนเลยนะกัน
ลุงมันกอดอกบังหน้าว่ะ
ทุกคนแถวหน้านอนลงเลยฮะ
โอเค
เฮ้ยเปียวไปไปเคยไปฝั่งนี้
ถอดรองเท้าใส่ใหม่ถอดรองเท้าใส่ใหม่ด้วย
เออเออทุกคนบีบบีบมาหน่อยได้ไหมคะมันมุมกว้างอ่ะ
จริงมันกว้างมากเลยแล้วเรารักกันรักกันหน่อยได้ไหมชิดในหน่อยค่ะแล้วแบบ
ครับชิดครับชิดครับ
ขอเบียดเบียดหน่อยได้ไหมคะขอเสียดสีนิดนึง
โอ้โห
พี่ซิก
คำไม่ค่อยดี
เบียดเบียดเสียดเบียดเสียดเขาเรียกเบียดเบียดเบียดเลยนะเบียด
ข้างหน้านั่งหมดนั่งหมดข้างหน้านั่งให้หมด
นั่ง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 พื้นข้างหน้านั่งพื้น
นั่งด้วยนะคะ
ใช่เหรอ มันแปลกเหรอ
อุ้ย
อยู่ตรงกลาง
ชิดนั่ง
พี่น้องบางพี่
เอ้า
เอา เอา
ไอ้ซีเลนั่งเว้ยซีเล
ยังนั่ง
โอ้โหไอยูบังหน้า
พร้อมนะ
นี่หนูอุตส่าห์ก้มให้เลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
นัวทุกตีนัวทุกตี เช็ครูปได้นะคะเผื่อใครจะขยับอยู่ในห้อง
เช็ค status ได้ไหม
ทุกคนครับขี้ครับ
หนูหนูเป็น
อะไรอ่ะ
ฮะ
สวัสดีครับ
หนูเป็น feel แบบ Easter egg อะหาฉันให้เจอสิ ฉันอยู่ในรูปของเธอนะ
หาหวานใจอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสภาเขามาเขานอนข้างเตียวอ่ะ
ดีๆค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณสภาด้วยนะครับ
ขอบคุณสภา
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่ฮาเดสขอบคุณครับ
ไปไปไป
ฮะ
ขอบคุณสภา
ครับขอบคุณครับสู้ๆครับ
ขอบคุณสภานะครับ
ไม่ขอบคุณคนนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
อะไรอย่างง่อย
ขอแรงสภาสามคนขับรถหน่อยครับ
ใจ เธอ คน นี้นะดู หนูขับให้ค่ะพี่ออโต้เดี๋ยวอยู่ขับให้ครับ
ซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้าอุ้ย
ถูกกระจกอย่าลืมเพื่อนค่ะถูกกระจกค่ะ
รถรถเมล์ที่เขาอากินะปะล่ะ
ถูกกระจกเพื่อนเพื่อนหนึ่งครับเพื่อนหนึ่งนะคะถูกกระจกครับ
ปล่อยทิ้งครับปล่อยทิ้งครับ
ผู้หญิงคนไหนตกรถขึ้นรถหนีได้นะครับ
อารมณ์เหมือนเด็กช่างอย่าไปตีกันอ่ะ
ลอยขึ้นรถได้เลย
กูส้มเว้ยกูส้ม
กระดกครับ
เยี่ยมีคนแก่นอนอยู่ข้างหลังรถด้วยวะ
ม่วงหลอย
อุ๊ย
แปลงลงมาจากสภาจะขับ
ผมเด็กจัดจัดค่ะ
ทำไงอ่ะสภาสภาใครใคร
อยู่แลนด์
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
รู้จักครับ
ไปครับ
จะเอาไปไปยังไงอ๋อ
นี่ไงพาไปได้แล้วเห็นไหม
เออพี่สภาพ หมีหมียูแลนนิมานะครับ
ครับขอขอขึ้นรถก่อนได้ไหมคะพี่ชาย
โอ้โหออกตัวแรงมากออกตัวแรงมากหมีหมีออกตัวแรงมาก
ผมเอง
มาเลยค่ะมาเลย
ทำไมอ่ะ
หมีเขาแรงจริงๆ
เรียกทำไม
หมีแต่เห็น
เจอกันนะเจอกันนะ
คนข้างบนเขาจะไปกับเราจริงๆใช่ไหม
เมื่อวานเขาก็ไปกับเราเขายังไปกับเรา
เอาแล้วเอาแล้วโดนหาเรื่องแล้ว
ใจพัทยา
ขออนุญาตบัมนะคันข้างหลังนะของใครก็ไม่รู้ขออนุญาตบัมเลยขออนุญาตเบียดเลยบัมเลยบัมเลยบัมสุดด้วยไปสุดด้วย
ไกลยาวด้วยเอาไกลไปไกลไป
นี่จะตีวงขนาดไหนครับเนี่ย
บัมสุดบัมสุด
โอ้โหโอ้โห
บัมสุด
อ๋อโอเคถอยเอา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ้ยใครตุยวะน่ะ
คนขับ
เหตุการณ์มันเหม่อก็เลยให้แทงไปเลย
บัมสุดค่ะขออนุญาตนะขออนุญาตบัมสุดเลย
ไอโป้นี่ไม่ตกอีกแล้วแพ้เลย
นางหมู
เอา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 
ตกตกตก
เราพี่เขาด้วย
ถึงใจ
แสดงเขาชอบพัทยาจริงๆนะเนี่ย
ข้างหลังมาแล้ว
นี่โอ้ยเขามาทั้งคันรถเลยอ่ะพัทยาตรง
เขาชอบพัทยาจริงๆนะเนี่ยเอาจริงแล้ว
เจอกันพัทยาครับ
พัทยานะ
จะแข่งหรือจะคุยครับจะแข่งหรือจะคุย
มันไปไหนแล้ววะมันไปไหนแล้ววะทูแมนอ่ะ
ใครเดียวกับ
อยู่ในรถครับอยู่ในรถ
สองเสาไหมครับสองเสาไหมครับ
เขาไม่ตามเรามา
ไอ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 วันที่เราเล่นไอ้นั่นกันอะน่าใช้รถอย่างนี้นะครับสภาไอที่ว่าชิงตัวหัวหน้าแก๊งอะไอเขาเรียกอะไรอะ
อ๋อให้ทุกแก๊งใช้รถนี้เหรอครับ
เหนื่อยไหมพี่ผมถามจริง
ผมว่าผมว่าน่าจะสนุกนะมันแบบ feel
เที่ยงคืนก็ไม่จบ
ลงตีกันนะ
ไม่จบอ่ะพี่ขับกว่าจะเจอกันอ่ะ
จริงเหรอ
เมื่อไหร่ถึงอะครับ เมื่อไหร่ถึง
ขับกว่าจะเจอกันได้ตายก่อนนะ
ไม่ก็ให้กับแค่ในขอบ
โฟคิวโฟคิงโฟคิง
ไง แบบในขอบเฉพาะในขอบเมืองอย่างเงี้ยพอเจอกันแบบ
คิว
พอดีมันเต็มปากอยู่นะ
ตี เปล่าตีเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ดีป่ะอุ้ยนักเลงเก่าปะครับเนี่ย
นักเลงใหม่ครับ ไม่นักเลงเก่า
เจอกันครับเจอกัน
ไปปะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสภา
ครับผม
ขับรถดีๆนะครับ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะพี่พี่
พี่สภาไปส่งต่อได้เปล่า
ไปไหนอะครับ
ส่งบางนาต่อ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ รถเมย์ไม่ผ่านบางนาครับสายนี้ไม่ผ่านบางนานะขอโทษที สายนี้ไม่ผ่านบางนานะ
ได้เลยครับ
จัดปั๊ม แล้วแกไม่ขึ้นรถ <laughs> ไม่ไปส่งครับส่งรถแล้วอย่างเงี้ย